ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ
ทีมช่างเนาะ
ช่วยลุงพันธุ์นะคะ
ทำอะไรทำอะไรยังไงคะ
ตอนมา
ยกขึ้นเอาไปโทษนะคะ
ครับสวัสดีครับผมลงเลยครับ
ข้าว
เอาลุมๆมันด้วย
ป้าครับ ข้าวมาส่งครับ เอาไปนี่ไปแล้วไปนู่นครับ ครับผม ครับ ผมกำลังคนหน่อยโอเค
มายังทำเราอ่ะไปอยู่ มาขึ้นมาเลยนะ
แต่ใช่จะการเขียนเงี้ยวน้องเลือด
มันก็หนักแล้วนะมัน ก็ใส่ข้าว
ค่อยมาเก็บ
มันของใครอ่ะเนี่ย เนี่ย
โอ้ยกตะกร้าช่วยเราขึ้นโอ้ยไม่ต้องก็ได้เพราะมันมีไอ้ช้อนอยู่แล้ว
ซ้อนแถมให้อยู่
เอาไว้แล้วไงตอน เอาไว้บ้าง
แม่งแล้ว
อันนี้คือกินเลย ของพี่เล็กเหรอ
นี่ข้าวเหนียวร้อนๆฝีมือป้าที่บ้านเลย
อ๋อไปเลยร้อนๆไปเลย ข้าวแบบร้อนๆแบบตำถั่วตำแตงตำส้มตำตอนเที่ยงร้อนให้
กินก่อนแล้ว
กินเลย พอดีว่าแต่งเครื่องให้ลุงพันธุ์เอาลงไปส่ง
คุณมินตัน
นะคะ
นะกินแล้วก่อน
ไม่ชิมเลยนะ
นะ
อาจจะไม่ถูกปากทุกคน ก็ใส่ปลาแดกอันนี้
อันนี้นัวเท่าไหร่ แต่อร่อย ทำอร่อย
ข้าวเอ้าบอกแล้วป้า แล้วพรุ่งนี้เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
อ้าว
เพราะว่าน้องก้าวไปกกอกป้าชาวบ้านไม่ได้ไปกกอก มันจะเสียเวลา
จะกลับแล้วเหรอป้าใช่ป่ะ
ไม่ป้าชาวบ้านอยู่นี่ไงก้าวเขาไปกกอกไม่ใช่เหรอ
ก็วันนี้ป้าก็เลี้ยงข้าวนะคะ อันนี้คือแบ่งไว้ส่วนหนึ่งด้านบนนะคะ เพราะว่าที่นั่งไม่พอกันนะคะ อยู่ด้านบนก็ แบ่งไว้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ลุงพันธุ์นะคะ ลุงพันธุ์ พวกเราก็ช่วยกันยกถังน้ำนะคะ ขนไปที่นู่นเพราะว่า สงสารนะคะ พี่ๆแม้กระทั่งพวกเรานะคะ ต้องขนน้ำดื่มนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ใส่ กระติกน้ำแข็งเล็กๆนะคะ คือขนไปขนมาตลอดแทบจะทุกชั่วโมงนะคะ เดินไปเดินมาเนาะมันก็เลยเหนื่อยนะคะ ก็เลย ยกเป็นถังน้ำแข็งนะคะ ไปที่นู่น
กินมา
บ้านทำเอง
ยกถังน้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำใส่เครื่องดื่มนะคะ ยกไปทั้งถังนะคะ ก็ช่วยกันยกขึ้นรถลุงพันธ์นะคะ แล้วก็เอาข้าวกล่องนะคะที่ป้าสั่งมานะคะ เอาไปที่นู่นนะคะ เพื่อที่จะให้ลุงพลแล้วก็ทีมช่างทีมงานพี่ๆนะคะ ที่กำลังทำงานกันอยู่หน้างาน ได้ กินกันนะคะ จะได้ไม่ต้อง เดินเหนื่อยนะคะ แค่ทำงานตากแดดกันนี่คือก็เหนื่อยแล้วนะคะ เหนื่อยกันมา3 วันแล้วนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ลุงพลป้าแตนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมช่างทีมงานทุกคนนะคะ แล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านทุกคนนะคะ รวมถึงนุกกี้เองนะคะที่ ก็ช่วยงานครัวเล็กๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ standby รอว่าขาดเหลืออะไรจะได้ลงเอาไปส่งนะคะ วิ่งกลับไปกลับมา ซึ่งวันนี้ หนูก็ไม่มีหมวกนะคะ ไม่ได้ใส่หมวกได้2 วันแล้วนะคะ ลืมเอามาจากรถกระบะอยู่ที่บ้านเนาะ ก็คาดว่าวันนี้น่าจะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ให้เอสชายช่วยงานลุงเต็มที่
เอาป้าในบ้านด้วยเพื่อน
ส่วนความคืบหน้าของหน้างานเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ส่วนในถ่ายได้ไม่ได้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะพี่ๆ แต่ว่า เสร็จแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ยังไงเย็นนี้ก็ต้องได้พากันมูฟหรือว่าตามกันกลับไปที่นู่นเนาะ ก็อาจจะเหลือ เป็นลุงจิมหรือเปล่านะคะ ที่ต้องอยู่เฝ้าที่นี่นะคะ ส่วนพวกเรานะคะ ต้อง ไปที่บ้านกกอกนะคะ เพื่อที่จะร่วมขบวนนะคะ ในการเคลื่อนย้ายองค์พระปู่ปาริจิตนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เชื่อว่าคงจะเป็นปรากฏการณ์ที่ เป็นที่น่า ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ครั้งหนึ่งนะคะ ในประวัติศาสตร์ พวกเรานี่แหละค่ะจะสร้างประวัติศาสตร์เอง ใครจะชอบไม่ชอบไม่รู้ ใครจะเชื่อไม่เชื่อ ใครจะศรัทธาไม่ศรัทธาก็ไม่รู้นะคะ แต่พวกเราคือ แอดเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมสร้างนะคะ องค์ปู่นะคะ และ มีส่วนร่วมนะคะ ในการที่จะ ดำเนินนะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะ ทำภารกิจครั้งนี้นะคะ ให้มันสำเร็จให้มันลุล่วงนะคะ ส่วนจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ทั้งวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าภารกิจของพวกเราจะเป็นอย่างไรนะคะพี่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยว ไปเตรียมกินข้าวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ